สวัสดีครับ พบกับร้าน เอส ซี แอล ดี Headlight นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับจากคลิปรีวิวนะครับ พอดีก็ติดงานติดธุระหลายอย่างนะครับ มา ถ่ายรีวิวสินค้าตัวใหม่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แสงที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นแสงจากตัว Bi แอล อี ดี Projector นะครับ จะเป็นอของแบรนด์ Hexar นะครับ ในรุ่น จี ที สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเรื่องจุดเด่นก่อนละกัน เป็น Bi แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะ มีสูงต่ำในตัวนะ อืม ก็คือสามารถเปิดไฟสูงไฟต่ำได้นะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถที่เป็นจานฉาย เอช สี่ ได้ตรงรุ่นเลยนะ อืม ตัวนี้ก็ ถ้าพื้นที่โคมพอเนี่ย ไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขใดๆเลยนะครับ สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเลย แล้วก็ประเภทของตัวชิปเซตนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิป single chip นะครับ จะเป็นตัว single chip ตระกูลเดียวกับ ตัว Bi แอล อี ดี เอส ที Black นะ จะไม่ได้เป็น multi chip แบบตัว เอส ที Pro นะครับ ในเรื่องของ position ตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นกลางนะครับ mid range เลยนะ ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างรุ่นเริ่มต้นเนี่ยของร้านเนี่ยจะเป็น Bi แอล อี ดี เอส ที Black นะครับ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นตัว Bi แอล อี ดี นะครับ เป็นของ Hexar จี ที สาม นะครับ แล้วก็ตัวท็อปของร้านในตอนนี้เนี่ย ณ วันที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ก็ยังจะเป็น เอส ที Pro นะครับ ที่ เทียบได้ว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้สำหรับ Bi แอล อี ดี นะครับ อ่ะ สำหรับตัวนี้นะความพิเศษของมันเนี่ยนะ ก็คือผมจะค่อยๆอธิบายเรื่องตัวสเปคไปก่อนละกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุ ภายนอกก่อนนะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะ ตามแบบฉบับของ ตัว Bi แอล อี ดี นะครับ หน้าเลนส์เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ insert ให้ดูแล้วกัน เพราะว่า มันถ่ายตอนนี้ไม่เห็นนะครับ หน้าเลนส์เนี่ยจะเป็นขนาด สาม นิ้ว แล้วก็ เขาจะมีเคลือบเป็น blue lens มาให้ด้วยนะครับ คือจริงๆตัว blue lens เนี่ยมันเกี่ยวเรื่องความสวยงามแหละ เอฟเฟกต์แสงจริงก็ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องการวางตำแหน่ง cut off และ shift มากกว่าที่จะเกิด blue cut off แต่ผม พาไปดูใกล้ๆนะครับ กำลังไฟตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะ อืม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ เป็น single chip นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะ รุ่นนี้เนี่ยจะมี สอง ค่า K ให้เลือก เป็น เป็นสินค้าตัวแรกของร้านนะครับ ที่มี สอง ค่า K ให้เลือก ซึ่งปกติเนี่ยตัว Bi แอล อี ดี เนี่ยที่ร้านจะมีค่าเดียวนะครับ อย่างตัว Black เนี่ยก็จะเป็น หกพัน เค นะ ส่วนตัว ตัว จี ที สาม เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือจะมีรุ่นที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้แสงในตอนรีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น สี่พันแปดร้อย เค นะครับ จะเป็นรุ่นขาวอมเหลือง ส่วนคนที่ชอบ ขาวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง จะเป็นรุ่น อ่า ห้าพันแปดร้อย เค ตัวนั้นเนี่ยก็จะขาวเหมือนตัว เอส ที Black นะครับ ในส่วนของรุ่นตัวท็อปของร้าน เอส ที Pro เนี่ย ตัวนั้นจะแสงมันไปอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย มันก็จะขาวอมเหลืองเหมือนกันนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูแสงก่อนนะครับ อันนี้ก็ แสงจากเพียงแค่หนึ่งข้างนะครับ ที่ทดสอบนะ อืม จะเป็นตัว Bi แอล อี ดี ของ จี ที สาม ตัวนี้เนี่ยผมเปิดมาพักนะ เพราะว่าต้องถ่ายรูปแล้วก็ตั้งค่าแสงเซตอะไรต่างๆนะครับ เซตกล้องเซตอะไรต่างๆ เซตตัวโปรเจคเตอร์ให้วางในตำแหน่งที่เหมาะสม ที่สัมผัสแรกเลยเนี่ย ความร้อนต่ำมากนะครับ คือเนี่ยเอามือจับแบบ จับได้เลยอะถ้าถามว่าร้อนประมาณไหนสำหรับผมนะ ประมาณแก้วกาแฟเอาไปเวฟประมาณ สามสิบ วิถึง สี่สิบ วิ อืม ประมาณนั้น ไม่ร้อน เรียกได้ว่าแค่อุ่นๆ ผมเปิดมาน่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ อืม รวมเซตต่างๆอะไรเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ถือว่าจัดการเรื่องความร้อนได้ดีนะ อืม เนี่ย เอามือจับ นี่จับแบบไม่ได้นี่นะ แต่แค่กลัวมัน กลัวมันหลุด มันหล่นเฉยๆ แต่ว่าเนี่ย ตัวซิงค์ตัวอะไรนี่คือแบบวัสดุดีนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้ง ทั้งหมดนะ ระบายความร้อนได้ดี พัดลมจะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นพัดลมระบบดูด ดูดเข้า แล้วก็เป่าผ่านช่อง heat sink ด้านข้างตรงเนี้ย ระบายออกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกะโหลกของ reflect ข้างในจะมีชิปอยู่นะครับ ถือว่าจัดการเรื่องความร้อนได้ดีมากนะครับสำหรับตัว จี ที สาม นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู character ของแสงกันบ้างดีกว่า ในส่วนของ character แสงเนี่ย เหมือนเดิมครับ คือตัว Bi แอล อี ดี เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยการเกลี่ยแสงที่จะค่อนข้างเสมอกันหมดนะ จะเห็นได้จากด้านล่างบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตอนท้องแสง มันสำคัญยังไงก็คือตรงนี้จะเป็นจุดที่แสงตกกระทบด้านหน้า ถ้าท้องแสงต่ำหรือบาง ปัญหาที่จะเจอคือคุณจะมองไม่เห็น อ่า อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่หน้ารถ เช่นหลุมหรืออะไรต่างๆเนี้ย แต่ถ้าตัวท้องแสงเนี่ยมันค่อนข้างเข้มและลงลึก สิ่งที่คุณจะได้คือ คุณจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นแบบนี้ จี ที สาม เนี่ย ถ้า ถ้าเทียบกันมากเลยนะ ค่อนท้องแสงค่อนข้างลึกนะ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ขาตั้งสูงนะครับ สูงประมาณเอวผมเลย ซึ่งมันสูงกว่าตำแหน่งไฟหน้ารถอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าขาตัวนี้มันเป็นขาตั้งกล้อง ตัว reflect กับเลนส์เนี่ยทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีในการวางตำแหน่ง ความกว้างของแสงเนี่ยอยู่ในระยะที่ใช้ได้เลยนะ นี่จริงๆมันมันยังไม่สุดนะ แต่ว่าถนนที่ที่หมู่บ้านมันได้เท่านี้นะครับ ก็เลยมันก็เลยเห็นได้เท่านี้นะ แต่จริงๆแสงมันกว้างมากกว่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า cut off ใกล้ๆนะ คือระยะค่อนข้างไกลนะ อันนี้ผมก็เดินมาเนี่ย เห็นเลยว่าผมไม่ได้ตัดตัดอะไรเลยนะ เดินมาก็ค่อนข้างไกลอยู่นะ ผมจะพยายาม test ในระยะเท่ากันหมดทุกลูกนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้คือ blue cut off นะครับ ตรงนี้คือตรงกลางนะ คือ blue ค่อนข้าง หนาและสวยมากด้วยเห็นไหม คือในกล้องมันตัดไปพอสมควรนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย มัน มันจะม่วงแล้วก็ฟ้าเป็น เป็นเหมือนม่วงน้ำเงินนะครับ ตลอดแนวเลยนี่ดู นี่เลยนะครับ จนสุดเลยนะ เห็นไหม อันนี้คือสุดข้างซ้ายแล้วนะ ค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่านี่ผมเดินก็ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย อันนี้จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางนะครับ นี่ อันนี้มาฝั่งด้านขวาอีกข้างหนึ่งมั่ง เนี่ย เห็นไหม มันเป็น blue cut off แบบ จะหลดขอบอะ ไอ้ที่มันหายเนี่ยคือมันเป็นรั้วนะครับ รั้วฝั่งนู้นคือมัน มันสุดแสงแล้ว ถ้าเกิดมันกว้างกว่านี้ มันจะเห็นเป็น blue แบบ ขอบชนขอบอะ อืม ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยมากนะครับ เพราะว่าอย่าง เอ ที Black เนี่ย เป็น blue เหมือนกัน แต่เขาก็จะมีค่อนกลางมากกว่า ตัวนี้เนี่ย จะเป็น blue แบบ ขอบชนขอบเลย นะครับ เนี่ย ค่อนข้างสวยมากนะ คือในกล้องอ่ะ มัน มันเหมือนมันตัดแสงไปนิดนึงอะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเห็นชัดเลยนะครับว่าตัว blue เนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยแล้วก็ตัดเข้มมากนะครับ แสงไม่มีลอดขึ้นมานะ เห็นไหมตามสไตล์ Bi แอล อี ดี นะครับ อันนี้ตัว cut off เนี่ยเป็นชิป ตัว cut off เนี่ยคือมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็การเคลือบตัว multi coat เนี่ย ช่วยลดเรื่องการสะท้อนแสงเนี่ย มันก็ไม่มีแสงฟุ้งออกมา อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ หันกลับไปดูทางด้าน แสงต้นทางกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นี่คือผมตั้งกล้องอยู่ในประมาณหน้าอกนะ คือไม่มีแสงลอดขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นถ้าจะอยากรู้ว่าถ้าแสงลอด เนี่ย ย้อนแสงไปนี่เห็นไหมเนี่ยเข้ากล้องแล้ว คืออันนี้คือประมาณหัวเข่านะครับ แสงถึงจะเข้า เพราะฉะนั้น คนที่กังวลว่า ติดตั้ง Bi แอล อี ดี ไปแล้วสว่างมากขนาดนี้ มันแยงตาไหมนะครับ อันนี้ก็คือผมจะเทสให้แทบทุกคลิปนะว่า มันไม่แยงตาแล้วมันดีกว่าโคมเดิมหรือโปรเจคเตอร์ โอ อี เอ็ม เดิมมากๆสำหรับตัว Bi แอล อี ดี ที่เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งว่า เห็นไหมตัว cut off เนี่ย คือเขาจะตัดเรียบ เรียบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตามพวงมาลัยขวาเนาะมันจะหยักลง นะครับ แล้วก็เรียบไปอีกฝั่ง เห็นไหม เนี่ยมันจะไม่มีแบบแสงเชิดหรือ ลอดหรือเป็น curve เหมือนพวก โอ อี เอ็ม นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะเป็น curve ขึ้นด้านข้าง ตัวนี้เนี่ยถ้าจะตัดปัญหาเรื่องการแยงตาไปได้ ไปได้เลยอะครับ นะ ตัดในเรื่องการแยงตาไปได้เลย มันไม่มีแสงแยงตาแน่นอน เนี่ย หรือทุกคนดูจากเงาผมก็ได้ว่า แสงมันอยู่แบบต่ำกว่าเอวผมอีกอะ คือต้องเตี้ยกว่านี้ ซึ่งในชีวิตจริงมันไม่มีใครนั่งขับรถเตี้ยขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ขนาดผมเอาขาตั้งกล้องค่อนข้างสูงนะ อืม ยิ่งถ้าเกิด อ่ารถที่สามารถติดตั้งปรับระดับตรงรุ่นได้นะ อ่า อย่างที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อย่าง Vigo Vios หรือรุ่นต่างๆเนี่ย ที่สามารถใส่ปรับระดับตรงรุ่นได้เนี่ย เวลาหน้าเชิด เวลามีผู้โดยสารหมุนปรับระดับลง ไม่มีคำว่าแยงตาครับ ผมบอกเลยนะ นี่ครับ แสงค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวให้ดู ถ้าแยงตาเป็นงี้ เห็นไหม มันจะเป็นเหลือบบูขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นเหลือบบูขึ้นมาเลย ตรงนี้เนี่ย ไม่มีการแยงตาแน่นอนนะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ โอ้โห แสงก็ ผมว่าสวยเลยนะ ใช้ได้เลยอะ เป็นรุ่น single shift ที่ ที่ ที่ถือว่าแสงโอเคมากเลย อันนี้ก็บริเวณท้องแสงนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ย ท้องแสงนี่คือตรงเนี้ย จุดที่แสงตกกระทบพื้นเนี่ย เป็นเหลืองแล้วก็ค่อนข้างเข้มนะ เพราะว่าพื้นปูนจริงเป็นสีขาวนะ เนี่ย พื้นซีเมนต์เป็นสีขาวนะครับ มันเติมแสงลงมาเนี่ยกระทบเนี่ยเป็นเหลืองหมดเลยนะครับ สำหรับคนชอบ ต้องบอกตัวนี้สำหรับคนที่ชอบขาวอมเหลืองนะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนถามผมมาเยอะเหมือนกันว่ามี แอล อี ดี แบบออกเหลืองไหมนะครับ คือเขาอาจจะไม่ชอบขาวอย่างเดียวนะ ตัวนี้ครับมาแล้วนะ สำหรับลูกค้าที่ชอบ character แบบขาวปนเหลืองนะครับ แล้วก็ให้แสงที่เนี่ยที่เห็นเลยดีมากด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งถ่ายวิดีโอเป็น สี่ เค นะ เพื่อจะได้ได้เห็นความคมชัดที่สุดให้เหมือนใกล้เคียงกับตาที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เนาะด้วยโควิดด้วยอะไรต่างๆ มันเดินทางมาลำบากนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่อยู่ไกลหรืออยากตัดสินใจก็ดูจากในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมให้ดูไฟต่ำไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา test ไฟสูงให้ดูบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปที่ตัวโปรเจคเตอร์ก่อนนะ เนี่ย เห็นมาว่าแสงมันเกลี่ยเข้มตั้งแต่ข้างหน้านะครับ เนี่ย ที่พื้นเนี่ย เข้มแล้วก็ไปจนถึงตัวฉากกำแพง ซึ่งระยะก็หลายสิบเมตรอยู่นะครับ ค่อนข้างไกลอยู่นะ ผมเดินกลับมาเนี่ย ให้แสงที่ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็น อ่า เป็นสีรุ้งเลยนะครับ อ่ะ โอเค ส่วนเรื่องอีกอย่างหนึ่ง อ่า พัดลมก็เงียบนะ ตัวนี้ถือว่าเงียบ เสียงเนี่ยน้อยมาก คือขนาดเปิดอยู่ข้างนอกน้อยขนาดนี้ ถ้าติดตั้งนั้นแล้วคือลืมเรื่องเสียงดังไปได้เลยคือจริงๆ Bi แอล อี ดี มันไม่มันไม่มีเสียงลอดเข้าไปอยู่แล้วครับ เพราะก็มีลูกค้าถามมาเหมือนกัน เอ๊ะเสียงพัดลมอะไรต่างๆเงี้ย เพราะว่ามันมันจะทำงานรอบสูงเพื่อระบายความร้อนเนี่ย มันดังเข้ารถไหม ต้องบอกว่าถ้าเวลาลูกค้าขับ หรือติดตั้งไปแล้วเนี่ย แค่สตาร์ทเครื่องมันก็กลบเสียงตัว Bi แอล อี ดี ไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในการเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำให้ดูนะ เพราะมันเป็น Bi เพราะมันเป็น Bi แอล อี ดี นะครับ อ่ะ อันนี้ไฟสูงนะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมลองซูมไปให้ดูนะครับ เป็นก้อนเลยนะ อันนี้เขา shift เดี่ยวนะ ไม่ใช่ multi shift แบบ เอ ที Pro นะครับ ก็จะเป็นการเปิดหน้า cut off ขึ้นนะครับ หน้าตัวหน้า cut off ที่กั้นเอาไว้เนี่ย มันจะเปิดขึ้น นี่ไฟต่ำ อ่ะ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง เนี่ย จะเห็นได้ว่า เอ้ย คือเป็นชิปเดี่ยว แต่ว่าการการพุ่งของแสงไฟสูงเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากนะครับสำหรับรุ่นชิปเดี่ยวนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถือว่าทำได้ดีมากนะ ไม่ต้องเทียบกับ Bi แอล อี ดี โอ อี เอ็ม เลยนะครับ อันนั้นคือคนละเรื่องเลย เนี่ย คือแสงมองด้วยตาเปล่าตอนนี้ ผมว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เป็นไฟต่ำ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดกล้องแล้วก็หันไปด้านหลังหมู่บ้านก่อนนะ จะให้ดูว่าความไกลของแสงเป็นยังไงนะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขอจัดจัดแสงก่อน อ่ะครับ เมื่อกี้ก็ดูฉากฝั่งด้านนู้นไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูระยะที่ไกลมากเลยนะครับ ก็คือสุดหมู่บ้านเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะ อ่า ที่ผมปิดไปอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิด จะให้ดูสภาพแสงก่อนก็คือจะมีตัวไฟถนนนะครับ ที่จะช่วยส่องพื้นนะ แสงก่อนเปิดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ Bi แอล อี ดี เปิดแล้วติดทันทีนะครับ ไม่มีรอนะครับ ไม่ต้องรอหลอดชาร์จ ไม่ต้องมาบัลลาดฟาสไบอะไรต่างๆนะครับ เปิดแล้วติดทันทีนะครับ อ่า แสงที่ได้เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ย คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ เนี่ยคือ Blue Cut Off นะครับ เห็นไหม มันอยู่ขอบเนี่ย มันจะตัดไล่ไปจนถึงสุดเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ถึงแม้ตัวฉากจะไกลมากนะครับ ที่เราได้เห็นเนี่ยตัวฉากจะไกลมากนะครับ แต่ว่าแสงเนี่ยก็คือไม่มีหลุดลอดขึ้นมาเลยด้านข้างนะครับ เห็นความสว่างไหม มันจะตัดเป็นเส้นตรงยาวไปจนสุดเลยนะครับ แสงจริงๆมันไปถึงสุดหมู่บ้านนะครับ อืม คือตามมาตรฐานของร้านเราอยู่แล้ว ทุกลูกมันจะสุดหมู่บ้านอยู่แล้วครับ แต่ว่ามากจะน้อยเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตัวรุ่นนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะ คือเทสออกมาเนี่ย ผมว่าแสงมัน มันสวยอ่ะอืม คือใครชอบสไตล์เหลืองมาเนี่ย ผมว่าน่าจะชอบเลยแหละ เพราะว่าแสงที่ลงถนนเนี่ย มันจะเป็น มันเป็นขาวอมเหลืองเลยครับ ใช่ ไปตามของตัวชิปเลยนะครับ ที่อยู่ค่า K เนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เค ตามที่โรงงานเคลมมานะครับ อ่า ตัวนี้ผมจะเทสขอไฟต่ำแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดไฟสูงมันจะเข้าบ้านเขานะครับ ก็ <laughs> ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่า สุดจริงๆนะครับ เป็นรุ่น single chip ที่ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะ คือได้ ความกว้างของแสงที่ ว่าง ความเข้มของท้องแสงนะครับ ที่ค่อนข้างเข้มตั้งแต่หน้ารถนะครับ แล้วก็จะเกลี่ยเท่าๆกันนะ ไปจนถึงปลาย cut off เลยคือมันถือว่าโอเคมากเลยครับสำหรับ ตัวนี้นะ อืม ก็ฝากไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะติดตั้ง นะครับ ตัว Bi แอล อี ดี Projector นะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ สามารถใส่กับรุ่นไหนได้บ้างเผื่อลูกค้าสงสัยนะครับ ถ้ารถลูกค้าเป็นจานฉาย เอช สี่ นะ พูดง่ายๆคือมีหลอดไฟสูงต่ำในตัว ในในโคมเดียวนะครับ สามารถใส่ได้เลย จะเป็นเบ้าตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องต่ออะไรแยกให้มันวุ่นวาย มีสายอะไรวุ่นวายข้างหลัง ออกจากโคมมาจะมีแค่ปลั๊ก เอช สี่ อย่างเดียว ถ้าพื้นที่โคม ของตัวรถเนี่ยพอเนี่ยไม่จำเป็นต้องปาดเจาะใดๆเลย สามารถติดตั้งได้เลยทันที นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะ อืม เดี๋ยวมันจะมีอีกอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัวรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นตัวแสงขาวนะ ห้าพันแปดร้อย เค นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงอีกว่า เปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวแสงขาว หกพัน เค ห้าพันแปดร้อย เค ถึง หกพัน เค เนี่ยกับ ตัวแสงอมเหลือง สี่พันแปดร้อย เค เนี่ย อ่า ลูกค้าเนี่ยจะชอบ แสงแบบไหนนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งสองแบบ สองสไตล์นะครับ ขึ้นอยู่กับรสนิยมความชอบของลูกค้า แต่ในเรื่องความสว่างเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนกันนะครับ จะสว่างเท่ากัน ต่างกันที่อารมณ์ของ อ่า ค่า K เฉยๆนะครับ ความสว่าง Blue Cut Off ความไกลอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ผมได้ลองเทสเรื่องความสว่างมาแล้ว เท่ากันหมดนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยไหนๆก็ ขอลองไฟสูงสักทีหนึ่งนะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอลองสักทีหนึ่งนะ แบบไวๆเลยนะ กลัวเดี๋ยวมันเข้าบ้านเขานะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ปึ๊บ โอเค พุ่งไกลมากนะครับ ถือว่า สุดยอดเลยนะ ก็เอาเป็นว่าหลังถ้าจบเรื่องล็อกดาวน์อะไรต่างๆเนี่ย ลูกค้าอยากติดตั้งนะครับ ก็ นัดมา ทางเพจได้นะครับ หรือหากมีข้อสงสัยตรงไหนอยากโทรสอบถามกับทางผมโดยตรงเนี่ย ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์หก สอง สามสี่สอง ห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นทางเพจอ่า Facebook นะครับ ก็จะเป็น อ่า เอส ที แอล อี ดี Headlight นะครับ ก็คือจะเป็นเพจชื่อนี้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่แปลงยาวฉะเชิงเทรานะครับ ลูกค้าก็ถ้าถ้าจะเดินทางมาอยากจะขอ location อะไรเนี่ยก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ฝากในส่วนของตัว YouTube Channel ด้วยละกันนะครับ ถ้าลูกค้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้มีกำลังใจทำคลิปถัดๆไปนะครับ มารีวิวให้ได้ชมกันนะว่าตัวสินค้าใหม่ๆ หรือรีวิวงานติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยจะมีออกมาให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะถ่ายมาให้เรื่อยๆนะ ก็วันนี้ฝากไปกับตัว Bi แอล อี ดี นะครับ Hexar ตัว จี ที สาม นะ ในนี้จะเป็นรุ่น สี่พันแปดร้อย เค ครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ